ผู้หญิง 3 แบบนี้นะครับทำให้สามีร่ำรวย แบบแรกนะครับก็คือผู้หญิงที่รู้สึกว่าเฮ้ยฉันไม่จำเป็นต้องเป็นที่ 1 ไม่จำเป็นต้องแข่งขันกับสามี แต่เป็นแรง support เป็นแรงสนับสนุน เพราะคุณรู้ไหมเวลาที่ผู้ชายเขาเป็นผู้นำเป็นคนที่ออกไปหาเงินนอกบ้าน เขาจะต้องการภรรยาที่ support จริงๆ เป็นพื้นที่ปลอดภัยครับแล้วก็รู้สึกว่ามีคนเนี่ยหนุนหลังอยู่นะ เป็นกำลังใจให้ไม่เป็นภาระทางใจ แบบนี้เขาจะรักคุณมากครับและข้อ2ครับคือผู้หญิงที่ฉลาดด้านการเงินไม่ได้ใช้เงินเกินตัว แต่เวลาใช้เงินเนี่ยนึกถึงที่บ้านและครอบครัวเป็นหลักนึกถึงเรื่องของความมั่นคง แล้วก็ความกินดีอยู่ดี และความมีสุขของทุกคนเนี่ยเป็นหลัก แล้วเมื่อคุณดูแลหลังบ้านได้แบบนี้ดูแลเรื่องการเงินได้แบบนี้สามีคุณเนี่ยจะไว้ใจมากให้คุณเนี่ยเป็นคนดูแลเงิน แล้วเขาจะรู้สึกอุ่นใจด้วย เพราะว่าไม่มีใครที่ดูเรื่องเงินแล้วอุ่นใจเท่ากับคนเป็นภรรยา และข้อ 3 คือคนที่พูดคำว่าฉันเชื่อมั่นในตัวคุณนะเพราะผู้ชายเนี่ยคุณรู้ไหมจริงๆเขาก็มีจุดเปราะบางนะครับเวลาที่เขาไปเจอความเครียดเจอความยากในงาน อย่างเช่นอาจจะขาดทุนทางบริษัทอะไรอย่างเงี้ยเขาเหนื่อยแต่เวลาที่เขากลับมาบ้านเนี่ยแล้วเขาเจอภรรยาที่เป็นพื้นที่ปลอดภัยเป็นความอบอุ่น แล้วไม่ได้แข่งขันหรือเปรียบเทียบเขากับใคร ไม่ได้เปรียบเทียบว่าคนนู้นเก่งกว่าคนนี้เก่งกว่า แต่ให้กำลังใจเขาเสมอนะครับสามแบบเนี้ยทำให้ผู้ชายเนี่ยรู้สึกอุ่นใจแล้วเขาจะมีแรงมีพลังไปหาเงินหาเงินหาเงินเข้ามานะครับทำให้สามีร่ำรวย แล้วถ้าเกิดคุณเป็นคนที่อยากดึงดูดผู้ชายคุณภาพเข้ามาในชีวิต แล้วร่ำรวยไปด้วยกันนะครับให้มาอ่านอีบุ๊กเล่มนี้ครับสั่งจิตชายตัวท็อปให้ชอบเราทันที คุณจะได้ผู้ชายตัวท็อปแบบที่คุณไม่ต้องออกไปจีบเขาแต่เขาเป็นคนเดินเข้ามาเอง สั่งซื้อได้นะครับช่องทางที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยนะครับแล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ